ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับสื่อเวียดนามตีข่าวบอลไทยจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับและเรื่องราวฟุตบอลนะครับต่างๆที่น่าสนใจนะครับจะมีอะไรเป็นพิเศษวันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บมาเล่าให้ฟังครับผมไปฟังกันเลยครับเรื่องราวประเด็นแรกครับผมที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องราวที่เขาเขียนหัวข้อข่าวแบบน่าขำขันดีเหมือนกันฮะเขาบอกว่าทีมเวียดนามอันดับสูงขึ้นไทยร่วงลึกหัวข้อข่าวมีดังนี้ฮะบอกว่าแม้จะไม่ได้เล่นในซีรีส์ฟีฟ่าเดย์แต่ทีมเวียดนามก็ยังขึ้นที่หนึ่งเป็นอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกขณะเดียวกันไทยรั้งอันดับที่สามตามหลังผลงานที่น่าผิดหวังในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ทีมเวียดนามไม่ได้ลงแข่งขันเลยอย่างไรก็ตามยังคงรั้งอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกเหตุยอดทีมอย่างคีร์กิสถานทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังพวกเขาเสียคะแนนหลังจากเสมอกับทีมเมียนมาและแพ้อินเดียในเกมกระชับมิตรล่าสุด ด้วยอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกทีมเวียดนามอยู่ในกลุ่มเมล็ดพันธุ์ที่สองในเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม อย่างแน่นอนเมื่ออันดับเหนือกว่าเลบานอนอันดับที่ เก้าสิบเก้า ด้วยเหตุนี้กองทัพของโค้ชฟิลิปทรูเยจึงหลีกเลี่ยงทีมที่แข็งแกร่งหลายทีมเช่นอิรักสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โอมานซีเรียและจีนในรอบแบ่งกลุ่มในขณะเดียวกันไทยก็ผิดหวังเมื่อแพ้ซีเรียและ ยู เอ อี ในเกมกระชับมิตรทำให้ครูและโค้ชมาโน่โพกิ้งหล่นสามอันดับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลกอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงเป็นทีมอันดับที่สองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้จะปั่นอะไรครับเอาอันดับมาปั่นกันนะฮะสำหรับสื่อดันติของเวียดนามนะครับก็บอกว่าทีมเวียดนามอันดับสูงขึ้นทั้งที่ไม่ได้เล่นทีมไทยร่วงลึกนะฮะก็คือเราแพ้ในแมตช์กระชับมิตรไปสองเกมกันเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็สู้กันต่อไปครับฟังข่าวต่อเนื่องกันเลยนะฮะครับผมอีกหนึ่งหัวข้อข่าวนะครับที่สื่อดันติได้เอาลงไว้นะฮะนั่นก็เกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมนะครับผมที่เขมรเขาลงไว้ว่านะครับหนังสือพิมพ์ไทยตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่ทีมเหย้าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ ยู ยี่สิบสอง เวียดนามครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับที่สื่อต่างๆของไทยเองนะฮะได้ประเมินนะครับว่าฟุตบอลในประเทศกัมพูชาที่จะเตะกันซีเกมครั้งที่สามสิบสองเนี่ยหลังจากเจ้าภาพเนี่ยเขา รูปแบบในการจัดการวางตำแหน่งนะครับซึ่งเจ้าภาพกับแชมป์เก่าเนี่ยจะต้องเป็นทีมวางโถที่หนึ่งอยู่แล้วนะฮะซึ่งทีมไทยเป็นรองแชมป์เก่านะฮะทั้งชายและหญิงนะฮะดังนั้นหากจัดแบบสองกลุ่มก็จะไม่ได้เป็นทีมวางแน่ๆนะฮะและก็รอลุ้นว่าจะอยู่กับเจ้าภาพกัมพูชาหรือว่าแชมป์เก่าเวียดนามนะฮะซึ่งนั่นก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ากัมพูชาเนี่ยเขาน่าจะนะครับมีแผนการที่จะวางไทยไปอยู่กับเวียดนามอยู่แล้วนะฮะซึ่งก็นั่นก็ทำให้สื่อในบ้านเราวิเคราะห์ว่ายังไงไทยอาจจะได้อยู่กับในเวียดนามในกลุ่มเดียวกับเวียดนามแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อของเวียดนามเองเขาก็เลยบอกว่าไทยเราเนี่ยโอ้โหกระดีกระดาลุ้นเหลือเกินที่จะได้อยู่กับตื่นเต้นที่จะได้อยู่ในทีมในกลุ่มเดียวกับเวียดนามนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ จากการที่ ยู ยี่สิบสอง เวียดนามและ ยู ยี่สิบสอง ไทยน่าจะเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลชายสื่อไทยตื่นเต้นมากถึงขนาดมั่นใจในความสามารถของทีมเจ้าบ้านที่จะทวงบัลลังก์ในทัวร์นาเมนต์ปีนี้ นอกจากนี้นะครับสื่อลาวดองของเวียดนามนะฮะยังได้ตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับอดีตกุนซือทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง เชื่อเจ้าบ้านสดใสลุ้นทองซีเกมนายวรวุฒิศรีมาคะกล่าวว่ายังรักษาขุมกำลังและฟอร์มที่ดีไว้ได้ทีมไทย ยู ยี่สิบสอง ก็มีโอกาสคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมในครั้งที่ สามสิบสอง ได้ ขอศรีมาคะเคยพาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง คว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สองพันสิบเจ็ด เป็นครั้งสุดท้ายที่ครองแชมป์ในสนามแห่งนี้ซีเกมสองครั้งต่อมา ยู ยี่สิบสอง เวียดนามคว้าเหรียญทองรวมถึงเอาชนะไทยในรอบชิงชนะเลิศในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ยู ยี่สิบสอง ไทยถือเป็นตัวถ่วง ยู ยี่สิบสอง เวียดนามได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนการแข่งขันในกัมพูชา ยู ยี่สิบสอง ทีมชาติไทยเข้าร่วมโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม และทำผลงานได้ดีพวกเขาอยู่ในอันดับที่ สี่ จาก สิบ ทีมโดยเสมอกับ ยู ยี่สิบสาม ซาอุดิอาระเบียและชัยชนะเหนือกาตาร์และแพ้ต่อคูเวตส่วน ยู ยี่สิบสาม เวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันครั้งสุดท้ายแต่แพ้ทั้งสามนัด สิบ ทีมอยู่ในอันดับที่ สิบ ทำประตูไม่ได้เลย ผมดูทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง เล่นทั้งสองนัดในรายการโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกว่านักเตะและสตาฟโค้ชสร้างความประทับใจอย่างมากผมว่าสตาฟโค้ชเข้าใจนักเตะดีเพราะรักษาฟอร์มได้ไม่มีปัญหาโดยเฉพาะในซีเกมที่จะถึงนี้ผมคิดว่าด้วยความสามารถในการเล่นได้ดีกับทีมที่แข็งแกร่งในเอเชียไทย ยู ยี่สิบสอง จะมีโอกาสมากมายในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ทีมยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแต่ผมคิดว่าโอกาสคว้าเหรียญทองของไทยใน ยู ยี่สิบสอง ซีเกมที่กำลังจะมาถึงนั้นยิ่งใหญ่มาก อันนี้เขาก็เก็บรายละเอียดในการให้สัมภาษณ์ของโค้ชวรวุฒิศรีมาคะนะครับให้กับ สยามกีฬานะครับมารายงานในเวียดนามนะครับผมเขาก็บอกว่าโค้ชวรวุฒิศรีมะคะเนี่ยมั่นใจอย่างยิ่งที่ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ในรายการซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่เขมรนะครับเพราะว่าฟ้าได้ลิขิตไว้แล้ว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  ครับผมและอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องราวโอลมนโอลหมานกันเลยทีเดียวสำหรับนักเตะ ยู ยี่สิบ ของอินโดนีเซียนะครับล่าสุดนะฮะหลังจากที่ฟีฟ่าประกาศนะครับจะถอนสิทธิ์นะฮะการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ของประเทศอินโดนีเซียนะครับล่าสุดนักเตะ ยู ยี่สิบ ของอินโดนีเซียก็ออกอาการโอ้โหร้องห่มร้องไห้ถึงขนาดติดลิบบิ้นดำกันเลยทีเดียวนะครับไว้ทุกข์ไว้อะไรให้กับฟีฟ่านะครับเนื่องจากว่าที่ฟีฟ่าต้องนะครับถอนสิทธิ์ก็เพราะว่านะครับความเคลื่อนไหวนะครับทางการเมืองของอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกินไปกับสถานการณ์ของฟุตบอลของประเทศอินโดนีเซียเองนะฮะนั่นก็คือ เจ้าหน้าที่ของเกาะบาหลีนะครับประท้วงนะฮะและก็ชาวอินโดนีเซียประท้วงที่จะไม่ให้อิสราเอลนะครับผมนักเตะอิสราเอลเข้ามาเหยียบประเทศของอินโดนีเซียเองนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ฟีฟ่าไม่พอใจและก็ถอนสิทธิ์ออกไปนะครับครั้งนี้นะฮะก็ทำให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็กลายเป็น ประเทศที่โดนถอนสิทธิ์นะครับทั้งทั้งที่กำลังที่จะได้จัดอยู่แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับฟีฟ่าก็จะเปิดตัวนะครับผมนะฮะเป็น ประเทศอาร์เจนตินานะครับที่มีข่าวมาแรงล่าสุดที่จะได้เป็นผู้จัดนะครับฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นะฮะต่อไปนะครับและเรื่องราวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของศิษย์รักนะครับอดีตศิษย์รักของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับตอนนี้ซึ่งไปเล่นดิวิชั่นสองของเกาหลีนะครับนั่นก็คือวันตวนนะครับผมล่าสุดครับผมลงไปสี่แมตช์นะครับผม แมตช์สุดท้ายนี้นะครับช่วยแอสซิสต์นะฮะให้ทีมได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมมีภาพบรรยากาศแอสซิสต์ของวันตวนมาให้ดูนะฮะแต่ดูแล้วนะครับก็เป็นการแอสซิสต์แบบเอ่อไม่ได้ อันตรายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความสุดยอดมันไปอยู่ที่คนยิงมากกว่าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในวันนี้ผมก็หามาฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปกันก่อนครับจากยอดยาวีลีกบาย jomyuth คนไทยในเวียดนามสวัสดีครับ